สวัสดีครับ วิธีที่ดีคือวิธีที่นิสิตนักศึกษาทำได้ ในคลิปนี้ก็มาทำโจทย์ลิมิตกัน 1 ข้อ นะมาดูว่าลิมิต x เข้าใกล้0ของนะรูทที่ 5 ของ1บวก 3x กำลัง4ลบ1ทั้งหมดหารด้วย x การหาลิมิตมีกี่วิธีอะไรบ้าง นะมาดูคำแนะนำในคลิปนี้นะ วิธีที่1นะใช้กฎโลปิทาลนะวิธีนี้เนี่ยนะในวิชาแคลคูลัสก็มักจะอยู่ หลัง midterm นะ แต่ถ้าเป็นการสอบ นะทำข้อสอบแบบตัวเลือกนะก็แนะนำวิธีนี้ได้ ลิมิตตัวนี้นะเป็นรูปแบบไม่กำหนด0ส่วน0นะพอ x เข้าใกล้0ตัวหารก็เป็น0ตัวเศษก็เหลือ1ลบ1ก็เป็นรูปแบบ0ส่วน0เลยนะใช้ทฤษฎีบทโลปิทอลมาช่วยในการคำนวณนะ อนุพันธ์ตัวบนดิฟเทียบกับ x อนุพันธ์ตัวล่างดิฟเทียบกับ x อนุพันธ์ตัวบนก็ออกมาเป็น1ส่วน5นะทั้งหมดนี้ก็ยกกำลังนะ1ส่วน5ลบ1ก็เหลือลบ4ส่วน5แต่อย่าลืมว่าต้องมีกฎลูกโซ่ด้วยนะออกมาเป็น12 x กำลัง3ตัวล่างก็1นะ จัดรูปกันนิดนึงนะ เลข5ลงมาด้านล่างกำลังเป็นลบลงมาด้านล่างแล้ว นะแต่เนื่องจาก x เข้าใกล้0ข้างบนเป็น0ข้างล่างเป็น5คูณ1ลิมิตก็เป็น0วันวิธีที่1นะใช้ทฤษฎีบทโลปิทอลนะถ้าเป็นการเรียนวิชาแคลคูลัสนะถ้าเนื้อหาอยู่หลัง midterm นะก่อน midterm ก็อาจจะใช้วิธีนี้ไม่ได้นะ นักเรียนชั้นม.ปลายนะก็ใช้วิธีนี้ไม่ได้ นะถ้าเป็นข้อสอบแบบแสดงวิธีทำนะ ม.ปลายล่ะหรือว่านิสิตนักศึกษาเนี่ยก็ใช้วิธีมาตรฐานกันนะ หาตัวประกอบมาคูณบนคูณล่าง นะจากโจทย์นะเขียนในรูปแบบนี้ก็แล้วกันนะ1บวก3คูณ x กำลัง4ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน5นะนึกถึงการนะแยกตัวประกอบนะแต่ว่าในที่นี้ให้เอาตัวประกอบมาคูณบนล่างนะ เอาพจน์เนี้ยนะยกกำลัง4ส่วน5 3ส่วน5 2ส่วน5 1ส่วน5แล้วก็บวก1คูณบนล่างเหมือนกัน ข้างบนนั้นนะ พอตัวนี้นะคูณกันออกมานะก็เป็นเอกลักษณ์นะเป็นสูตรแยกตัวประกอบของ นะจะเรียกว่านักเรียนม.ต้นก็ได้นะ พอคูณไปแล้วนะก็จะเหลือแค่พจน์หน้า นะเพราะว่าบวกลบบวกมันหักล้างกันแล้วก็เหลือพจน์หลังคือลบหนึ่ง นะตัวล่างเหมือนเดิมนะ ข้างบนก็เลยเหลือ3คูณ x กำลัง4 x กำลัง4กับ x กำลัง1ตัดกันนะตัวนี้ก็เหลือ 3x กำลัง3เมื่อ x เข้าใกล้0ข้างบนเป็น0ข้างล่างเป็น5ลิมิตก็มีค่าเป็น0อันนี้ก็เป็นวิธีมาตรฐานทั่วไปแหละนะเอาตัวประกอบมาคูณบนคูณล่าง วิธีที่3นะ จะใช้ความรู้นักเรียนม.ปลายก็ได้นะใช้ความรู้แคลคูลัสก่อน midterm หลัง midterm ได้ทั้งนั้นนะเพราะว่าเรียนบทนิยามเกี่ยวกับอนุพันธ์แล้ว นะ ลิมิต x เข้าใกล้0นะรูทที่5ของ1บวก 3x กำลัง4ลบ1หารด้วย x นะ รูท5ก็มองไปยกกำลัง1ส่วน5นะ โครงสร้างขนาดนี้มองว่าตัวนี้คือ f(x) ตัวนี้คือ f 0ข้างล่างเป็น x ลบ0โดยที่ f(x) มีสูตรเป็น1บวก 3x กำลัง4ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน5รูปแบบนี้ตรงกับบทนิยามของนะอนุพันธ์ของ f ที่ x เท่ากับ0พอดี อนุพันธ์ตัวนี้ก็1ส่วน5นะ1บวก 3x กำลัง4ทั้งหมดยกกำลัง4ส่วน5อย่าลืมกดลูกโซ่ตัวนี้ พอแทน x เป็น0ลงไปก็ได้0วิธีที่4นะใช้บทนิยามของลิมิต นะมองว่าฟังก์ชัน f(x) ก็คือ1บวก3คูณ x กำลัง4ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน5ลบ1หารด้วย x โดยบทนิยามของลิมิตก็เริ่มต้นที่ให้ epsilon มากกว่า0นะ จะต้องมีเดลต้านะเดี๋ยวเราค่อยเลือกนะ เลือกตอนนี้เดี๋ยวก็สงสัยว่าทำไมเลือกเป็นเลขนะ รอไว้ก่อนนะเดี๋ยวทดเลขให้เห็นก็กลับมาเลือกกัน absolute fx ลบ0นะอันนี้ก็ สูตร fx ลบ0ก็หายไปแล้วนะ หาตัวประกอบมาคูณบนล่างนะคล้ายๆกับ นะวิธีทำแบบนักเรียนม.ปลายแหละนะ ตัวประกอบเดียวกันเลยนะคูณบนล่าง นะตัวบนก็กลายเป็นนะ1บวก3คูณ x กำลัง4ทั้งหมดลบทิ้งด้วย1นะ1หายไปแล้วนะ x กำลัง4 x กำลัง1ตัดกันแล้วนะ ค่าสมบูรณ์ของผลหารเท่ากับผลหารของค่าสมบูรณ์นะ แล้วก็ x กำลัง3ตัวนี้ก็นะค่าสมบูรณ์ของ x กำลัง3ก็เป็นค่าสมบูรณ์ของ x ทั้งหมดยกกำลัง3 อันนี้ก็มาจากหน้าเมื่อกี้นี่นะมาดูเหตุผลกันนะว่า ทำไมทั้งหมดเนี้ยมันน้อยกว่า3ส่วน5 absolute x กำลัง3มาดูเหตุผลกัน ตัวนี้ก็1บวกด้วยเลขบวกก็เกิน1นะ ยกกำลังตัวนี้ก็ยังมากกว่า1อยู่ ตัวนี้ก็มากกว่า1ตัวนี้มากกว่า1ตัวนี้มากกว่า1นะทั้งหมดรวมกันก็มากกว่า5กับเศษเป็นส่วนนะตัวนี้เป็นเลขบวกก็มากกว่า0นะ น้อยกว่า1ส่วน5มันทำให้จากบรรทัดนี้มาบรรทัดนี้ใช้เหตุผล ในกรอบสีเขียวนี่นะ3ส่วน5 absolute x ทั้งหมดยกกำลัง3นะแต่ absolute x น้อยกว่าเดลต้านะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้นะผลลัพธ์ตัวนี้ออกมาเป็น epsilon เราก็ควรจะเลือกเดลต้าเป็นนะ รูทที่3ของนะ5ส่วน3 epsilon เห็นไหมพอแทนค่ายกกำลัง3ไปแล้วเนี่ย3ส่วน5 5ส่วน3ตัดกันเหลือ epsilon เฉยๆจากข้อพิสูจน์ข้างต้นเราก็มาสรุปเป็นขั้นตอนอีกครั้งหนึ่งนะทุกค่า epsilon มากกว่า0นะ จะมีเดลต้าเท่ากับรูทที่3ของ5 epsilon ส่วน3มากกว่า0ที่ทำให้ นะถ้า absolute x ลบ0น้อยกว่าเดลต้าแล้ว นะ absolute fx ลบ0น้อยกว่า epsilon เพราะฉะนั้นนะลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้0ก็มีค่าเป็น0มันนี่คือการพิสูจน์แบบที่4นะใช้บทนิยามนะ เพราะฉะนั้นโจทย์ปัญหาข้อเดียวนั้นนะ ในคลิปนี้ก็แนะนำวิธีทำ4วิธีนะ วิธีที่ดีคือวิธีที่นิสิตนักศึกษา ทำได้ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ